แถวที่สองเราทำวนมา กลับมาจะถึงด้านที่เราเริ่มต้น มาดูหัวนี้กันอีกทีหนึ่ง เราจะมี หนามทุเรียนเล็ก2หนาม แล้วมีพอ1คอ พอ1คอ1ครั้งพอ1คอ2ครั้ง พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ1ครั้งพอ1คอ2ครั้ง แล้วก็พอ1คอ1ครั้ง หนามเล็ก2หนาม หนามใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 9ด้านนี้ก็9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ต่อไปก็จะเป็นหนามเล็ก2หนาม หนามเล็ก ข้างละ2หนาม พอ1คอ1ครั้งนี่คือโซ่ที่เราเริ่มเอาไว้ แล้วก็จบที่นี่ โซ่3นี่เราจะขึ้น แถวที่3แถวที่3เราก็จะทำหนามเล็กเพิ่มมา1หนาม นะฮะ1หนามแล้วก็พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ2ครั้งพอ1คอ1ครั้งพอ1คอ2ครั้ง แล้วก็พอ1คอ1ครั้งแล้วก็เพิ่มหนามเล็กอีก1หนาม ในแถวที่3พอโซ่3เสร็จแล้วเราก็ ทำหนาม ทุเรียน หนามเล็ก2 3พอ1คอ1พอ1คอ2พอ1คอ1 พอหนึ่งคอสอง พอหนึ่งคอหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหนามเล็ก เป็นหนามเล็ก ถัดไปก็จะเป็นหนามใหญ่ เป็นแบบนี้เราก็จะทำหนามใหญ่ มาจนถึงด้านนี้ แล้วก็มาเป็นหนามเล็กสองหนาม แล้วก็เราจะขึ้นหัวตรงนี้เหมือนกันสองด้าน นี่เราก็ ทำหนามเล็กไปสองหนาม หนามใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หนามแล้วก็หนามเล็กสองหนาม พอหนามเล็กสองหนามแล้วเราก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอ สองครั้ง พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอ สองครั้ง พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็น หนาม ทุเรียนหนามเล็ก หนามทุเรียนหนามเล็กหนามที่สอง ถัดมาก็จะเป็นหนามทุเรียนใหญ่ เราจะทำหนามทุเรียนใหญ่มาจนครบ10หนามแล้วก็มีหนามเล็กอีก1หนามก็จะจบ เป็นแถวที่3นี่ก็จบ แถวที่3จบแถวที่3เราจะทำอันเม็ดใหญ่หนามใหญ่มาได้10หนาม แล้วก็มีหนามเล็ก2หนามทำหนามเล็ก1 2ครบแล้วเราก็มาจบที่โซ่3แล้วก็โซ่3เริ่มเป็นแถวที่4พอ1คอ ทำหนามเล็ก พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ2ครั้ง พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ2ครั้ง พอ1คอ1ครั้ง ทำหนามทุเรียน หนามเล็ก ทำทุเรียนหนามเล็ก ทำหนามทุเรียนหนามใหญ่ อันนี้เราจบแถวที่ 4 ต่อไปจะเป็นแถวที่ 5 แถวที่ 5 นี่เราจะทำหนามทุเรียนทั้งหมดเป็นหนามใหญ่วนรอบเลยทั้งหมด แถวที่ 5 6 7 8 ทำเหมือนกันเป็นหนามทุเรียนใหญ่วนรอบทั้งหมด แถวที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ทำหนามใหญ่ มันมีทั้งหมด 8 แถว ถ้าต้องการให้ลูกใหญ่กว่าก็เพิ่มแถวไปอีกก็ได้ ลูกก็จะใหญ่ขึ้น ก็จะทำหนามใหญ่สลับกับพอหนึ่งคอแบบนี้จนครบ 5 แถวเนี่ยจนครบแถวที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ก็จะเสร็จเปลือกทุเรียนเปลือกด้านนอก แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนจบแถวที่ 8 อีกครั้งหนึ่ง